มี ผู้ชายครับอายุ72ปีเป็นโรคต่อมลูกหมากโตกำลังตอนนี้กำลังจะเริ่มเป็นครับแล้วก็มีการกินยาขยายท่อปัสสาวะกับยาลดขนาดต่อมลูกหมากโตก็กินมาได้1เดือนอยากจะกราบเรียนหลวงปู่ว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนมากินยาของหลวงปู่จะได้ไหมครับ
ก็มียาต่อมลูกหมากอักเสบนะ เห็นคนเขาเอาไปทานก็ได้ผลเยอะแยะก็ลองไปหาทานดูยาต่อมลูกหมากอักเสบมันก็เป็นยาขับปัสสาวะโดยตัวด้วย
ครับ
ครั้งละ5 เม็ดเช้าเย็น กินตอนท้องว่างจบ แล้วถ้ามัน
สา
ปัสสาวะยากเนี่ยเขามีวิธีการก็คือ
ครับ
โบราณนี่เขาจะเอาใบชา ราคาถูกๆก็ได้นะเอามาต้ม แล้วก็เอาแต่ใบ ใส่ผ้าประคบ ที่ใต้ ถุงอัณฑะเนี่ยมันก็จะช่วยทำให้ขยายหลอด
ครับ
เลือดขยายไปเลี้ยงที่ต่อมลูกหมาก แล้วก็ลดอาการอักเสบบวมได้ จบ
ครับอันนี้ก็คือเขาสามารถที่จะทานคู่กับยาที่แพทย์ให้มาได้
ใช่ ใช่
ครับผม
ทำ ทานคู่กับยาที่แพทย์ให้มาไม่แนะนำนะเพราะว่า
อืม
มันมีผล
ครับ
มันเป็นภาระต่อตับและไต
อืม
ก็หาเลือกกินอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วกันจบ
ครับ